ที่เห็นอยู่นี้คือ พระตรีโลกเชษฐ์ พระผู้ประเสริฐที่สุดในโลกสาม เป็นพระประธานในอุโบสถวัดโพธิคุณ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เป็นอุโบสถตรีมุข สามชั้น นี่คือชั้นที่สาม เป็นชั้นที่พระสงฆ์ทำสังฆกรรม เป็นโบสถ์ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ทุกขสมุปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะสังคิกังมัคคังสุโขปสมคามินัง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความเร่าร้อนทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์